ใบไม้ผลิเนี่ยเราจะเห็นดอกไม้ใช่ไหมคะออกดอกเวลาที่เราดูดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์เหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะหักกระจุยกระจายถ้าออกไปข้างนอกนะคะก็จะมีวัวกับแกะเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะปุยนะคะที่ช่อง PuiChar Channel สำหรับวันนี้เนี่ยปุยจะมาพูดถึงประเทศไอร์แลนด์อยู่ส่วนไหนของแผนที่โลกนะคะเวลาที่เราพูดถึงประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็มีหลายๆคนใช่ไหมคะที่แบบเอ๊ะนึกว่าเป็นประเทศไอซ์แลนด์จริงๆเนี่ยเขาชื่อประเทศไอร์แลนด์นะคะไม่ใช่ไอซ์แลนด์ซึ่งวันนี้เดี๋ยวปุยจะมาบอกว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนึกภาพไม่ออกนะคะให้ลองปิดตาแล้วก็นึกถึงแผนที่โลกนะคะประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายสุดของทวีปยุโรปนะคะพูดถึงประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีเกาะอังกฤษใช่ไหมคะประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะคะของเกาะอังกฤษซึ่งจะเป็นเกาะเล็กๆนะคะเขามีชื่อว่าเกาะไอร์แลนด์เกาะแห่งนี้นะคะหลายคนรู้จักกันดีเขาได้รับสมญานามว่าเกาะมรกตแห่งทวีปยุโรปนะคะทำไมถึงได้ชื่อนี้เพราะว่าประเทศนี้เวลาที่ใครนึกถึงเนี่ยก็คือจะนึกถึงความเขียวขจีของประเทศนี้นะคะทุกที่เนี่ยก็คือจะมีทุ่งหญ้าสีเขียวโดยประเทศนี้นะคะพื้นที่บนเกาะเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยสองประเทศทางตอนเหนือสุดนะคะของเกาะพื้นที่หนึ่งในหกเนี่ยก็คือจะเป็นของประเทศ Northern Ireland นะคะก็คือประเทศไอร์แลนด์เหนือซึ่งประเทศไอร์แลนด์เหนือในปัจจุบันนะคะเขาอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรนะคะหรือของประเทศอังกฤษแต่สำหรับประเทศ ไอร์แลนด์ที่ปุยอยู่ตอนนี้นะคะเขามีชื่อว่าสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะคะหรือเราเรียกกันว่าไอร์แลนด์ใต้ซึ่งก็เป็นพื้นที่ห้าในหกของเกาะนะคะก็คือเป็นพื้นที่โดยส่วนใหญ่ซึ่งประเทศนี้ก็คือมีคนนะคะผู้คนของประเทศนี้เขาเรียกว่าคนไอริชนะคะสำหรับประเทศไอร์แลนด์เองนะคะมีประชากรเนี่ยประมาณสี่ล้านคนวัวเนี่ยประมาณแปดล้านตัวแกะเนี่ยประมาณเจ็ดล้านตัวนะคะซึ่งปุยไปสำรวจว่าประเทศนี้เป็นยังไงบ้างแล้วปุยไปดูประชากรนะคะวัวกับแกะเยอะมากเลยซึ่งหลังจากที่ปุยย้ายมาแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือไม่แปลกใจนะคะเพราะว่า ถ้าออกไปข้างนอกนะคะก็จะมีวัวกับแกะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะภูเขาโดยส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นภูเขาหัวโล้นนะคะแล้วก็จะเห็นทัศนียภาพมีทุ่งหญ้ามีวัวตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีแกะอ้วนๆน่ารักซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นทัศนียภาพของประเทศไอร์แลนด์สำหรับประเทศไอร์แลนด์เองนะคะเขามีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองดับลินก็คือเมืองที่ปุยอยู่ตอนนี้นะคะประเทศไอร์แลนด์เหนือนะคะเขาจะมีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองเบลฟาสต์นะคะซึ่งสองประเทศนี้ค่ะก็คือขับรถไปมาหาสู่กันเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงและระหว่างสองประเทศนี้นะคะถึงแม้เขาจะมีชายแดนระหว่างสองประเทศแต่ว่าเวลาที่เราขับรถไปที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ เขาก็ไม่ได้มีด่านกั้นแต่อย่างไรนะคะ แค่มีป้ายบอกว่าอันนี้คือเขตของประเทศไอร์แลนด์เหนือ อันนี้คือเข้าสู่เขตของประเทศไอร์แลนด์ใต้ สามารถที่จะขับรถทะลุไปได้เลย ซึ่งคนทั้งสองประเทศนะคะ เขาก็ไปมาหาสู่กัน บางคนก็ไปทำงานที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ คนประเทศไอร์แลนด์เหนือก็มาทำงานที่ฝั่งประเทศไอร์แลนด์ใต้นะคะ สำหรับภูมิอากาศของประเทศไอร์แลนด์ใต้นะคะ เขาจะมีทั้งหมด สี่ ฤดูนะคะ เป็นฤดูหลักๆ ก็คือจะมีฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูร้อนนะคะ แต่ทั้งสี่ฤดูนี้เขาจะมีฤดูอีกฤดูหนึ่งที่พ่วงเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือฝน ฝนเนี่ยจะไม่มีฤดูกาลที่นี่นะคะ ก็คือฝนจะตกทุกฤดู เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ประเทศไอร์แลนด์แห่งนี้นะคะ ก็ได้รับสมญานามเหมือนกันว่าเป็นประเทศที่หนึ่งวันเนี่ยอาจจะมีสี่ฤดูนะคะ แล้วก็ฝนเนี่ยอาจจะตกได้ตอนไหนก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะไปเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คือเสื้อกันฝนนะคะ อาจจะพกร่มไปด้วยก็ได้ แต่ว่าปุยต้องบอกก่อนว่าลมที่เนี่ยแรงมากนะคะ ร่มอย่างเดียวเอาไม่อยู่ เพราะว่าปุยย้ายมาอยู่เนี่ยไม่นานเท่าไหร่ร่มปุยหักไปเกือบสิบคันแล้วนะคะ ร่มเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ หักกระจุยกระจาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมมาไม่ว่าจะมาเที่ยวฤดูไหนคือต้องมีเสื้อกันฝน สำหรับในแต่ละฤดูนะคะ ฤดูหนาวที่นี่ก็คืออากาศค่อนข้างหนาว เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้กับทะเลเกาะ เพราะฉะนั้นลมเนี่ยจะพัดแรงมากแล้วก็จะหนาวมาก แต่ที่นี่ไม่มีหิมะนะคะ นานๆหิมะจะตก เวลาหิมะตกนะคะ ปุยตื่นเต้นมากเลยแต่ตกแค่ห้านาทีไม่ทันจะเห็นเม็ดหิมะนะคะ หิมะหายไปแล้ว นอกจากว่าเกิดวิกฤตจริงๆที่แบบว่าเอ่อมีพายุหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างสองปีที่แล้วเนี่ยหิมะตกหนักมาก แต่ตอนนั้นปุยก็ไม่ได้อยู่นะคะ ปุยกลับเมืองไทย ปุยไม่ค่อยเห็นหิมะนะคะ สำหรับฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นฤดูที่ปุยชอบมากที่สุด เพราะว่าดอกไม้จะเริ่มออกดอกสวยงาม เวลาที่เขาเปลี่ยนฤดูที่เนี่ย สิ่งที่มีความตื่นเต้นก็คือว่าแต่ละฤดูเนี่ยเขาจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะฤดูหนาวก็จะหนาวมืดมิด มืดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ มืดไม่เห็นอะไรเลย ไปทำงานตอนเช้าก็อยู่ในความมืดนะคะ แต่หลังจากที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ อันนี้ต้นไม้ก็เริ่มออกดอก เห็นความเขียวของต้นไม้ เห็นดอกไม้นะคะ ซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูที่แบบทุกคนรอคอย ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เราจะเห็นดอกไม้ใช่ไหมคะ ออกดอกขึ้นมาสวยงามมาก เดินไปทางไหนก็มีความสุขชีวิตเปลี่ยนไปจากความมืดนะ <laughs> คือ คืออารมณ์แบบนั้นจริงๆแบบเดินไปก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นฤดูร้อน ต้องบอกก่อนเลยว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ย ฤดูร้อนก็เป็นฤดูร้อนที่แบบมีความสุขเหมือนกันนะคะ ปุยเคยไปประเทศอื่นเนี่ย เวลาเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ คือเขาร้อนมากมากเขาไม่ได้ร้อนแบบเมืองไทยนะคะ บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าร้อนอบอ้าว ก็คือร้อนแบบมีเหงื่อใช่ไหมคะ แบบอบเหมือนอบอบอะไรอยู่ในห้องอบ แต่ว่าที่เนี่ยเขาร้อนแบบแห้ง อุณหภูมิแค่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานี่คือร้อนแทบไหม้แทบละลายนะคะ คือแสงแดดเนี่ยแรงมาก เวลาที่เราดูดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อมอย่างเงี้ยค่ะ คือ เผาผิวเนี่ยแทบจะไหม้เกรียมนะคะ บางทีปุยบอกเพื่อนๆบอกว่า ยี่สิบ องศา ยี่สิบห้า องศาร้อนมาก ทุกคนบอกโอ๊ยต้องใส่เลกกิ้งที่เนี่ย ร้อนมากนะคะ ไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทยร้อนแบบแห้งเหมือนจะแผดเผา แต่เมืองไทยเราอย่างที่บอกว่าร้อนเหมือนเตาอบร้อนแบบอบอบเหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือร้อนต่างกัน ซึ่งประเทศไอร์แลนด์ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ในฤดูร้อนเนี่ยก็คือยังมีความหนาวอยู่บ้าง ยังมีลมพัดหนาวสบายๆ คือไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้าเกิดว่าแดดออกอย่างที่บอกว่าร้อนจริงๆ แต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในทวีปยุโรปนะคะ ก็ถือว่าร้อนน้อยกว่าประเทศอื่นๆค่ะ เวลาของประเทศไอร์แลนด์กับประเทศไทยเนี่ยเราจะห่างกันทั้งหมดเนี่ยช่วงฤดูร้อนนะคะก็คือ หก ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะก็คือ เจ็ด ชั่วโมง ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะมีเวลาช้ากว่าประเทศไทย ก็คือเวลาเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนนะคะช้ากว่าประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง ก็คือสิ้นเดือนตุลาคม แล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ เวลาก็จะเปลี่ยนช้ากว่าเมืองไทยเนี่ยก็คือ หก ชั่วโมง โดยเขาจะเปลี่ยนเวลานะคะ ก็คือเปลี่ยน time zone เนี่ยสิ้นเดือนมีนาคมนะคะ เมื่อถึงคราวที่เวลาเปลี่ยนหรือว่าเราต้องเปลี่ยน time zone นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาข้อมือเราก็ต้องมาปรับนะคะ ให้เวลาเนี่ยช้ากว่าเมืองไทย หก ชั่วโมง ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะคะ เราก็ต้องมาปรับเวลาเนี่ยให้ช้ากว่าเมืองไทย เจ็ด ชั่วโมง ก็คือมาปรับมือนะคะ ถ้าเป็นนาฬิกา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือก็คือเขา automatic detect นะคะ time zone จากเครื่องได้เลย ประเทศไอร์แลนด์เองนะคะ ก็คือมีระบอบการปกครองที่เป็นแบบ ระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีการเลือกตั้ง มีพรรคการเมือง แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นผู้นำประเทศ แล้วก็เป็นผู้บริหารประเทศ ที่นี่เราก็มีประธานาธิบดีเหมือนกันนะคะ แต่ประธานาธิบดีของที่เนี่ยเป็นเหมือนทูตสานสัมพันธไมตรี ทำสานสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของประธานาธิบดีที่นี่นะคะ แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือเป็นผู้บริหารประเทศ ภาพรวมโดยส่วนใหญ่ของประเทศไอร์แลนด์นะคะ ก็คือมีความง่ายๆ สบายๆ ผู้คนเป็นมิตรนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ได้เป็นเมืองแฟชั่นนะคะ แต่งตัวกันแบบสบายๆ ชีวิตปกติประจำวันก็คือเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้ารองเท้าผ้าใบนะคะ ก็จะอยู่กันแบบสบายๆ สิ่งที่เห็นแล้วคิดว่าแปลกที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ อันแรกสุดเลยก็คือเวลาที่เราจะข้ามถนนนะคะ คือเราอะทำท่ารถเนี่ยก็คือเขามาจอดให้เราข้ามถนนเลยนะคะ อันนี้ปุยแปลกมากตอนแรกเนี่ยปุยไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะว่าปุยแค่ทำท่าเหมือนจะข้ามข้ามดีไม่ข้ามดีรถเขาก็คือจอดให้เราข้ามเลยนะคะ ซึ่งบางครั้งก็เขินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเราเองยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะข้ามไม่ข้าม แต่คนเขาเนี่ยใจดีมากก็คือเขาจอดให้เราข้ามถนนนะคะ และสิ่งที่แปลกอันที่สองนะคะ ก็คือมาถึงเนี่ย คนเขาใส่รองเท้ากันในบ้าน แต่โชคดีที่บ้านของปุยเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าในบ้านนะคะ แต่เวลาที่มีคนอื่นเนี่ยมาที่บ้านของเราเช่นช่างเนี่ยมาซ่อมอะไรที่บ้านเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าเข้าบ้านนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ปุยคิดว่าแปลกสำหรับปุยนะคะ ต้องปรับตัว ถัดมาก็คืออันนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ของ คนที่ไอร์แลนด์ก็คือเวลาที่เราขึ้นรถบัสนะคะ แล้วเวลาที่เราจะลงรถบัสเนี่ยทุกคนเนี่ยจะพูดคำว่าขอบคุณ ซึ่งอันนี้เป็นคำแรกนะคะ ที่ปุยย้ายมาอยู่ไอร์แลนด์เนี่ยปุยต้องฝึกสำเนียงของเขานะคะ คือเราไม่ต้องไปฝึกกับใครค่ะ เราฝึก thank you กับแค่คนขับรถเท่านั้นนะคะ เวลาที่จะลงจากรถอย่าลืมไปใช้กันนะคะสำหรับการเดินทางมาที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ มาจากประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีสายการบินบินตรงนะคะ การเดินทางมาจากประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการต่อเครื่องทุกครั้ง ซึ่งสายการบินที่จะต่อเครื่องก็ขึ้นอยู่กับการบินที่เราจะไปต่อเครื่องนะคะ ว่าจะไปต่อเครื่องที่ไหน ก็มีสายการบินในทวีปยุโรปนะคะ สายการบินในประเทศตะวันออกกลาง แล้วก็ไปต่อเครื่องที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการเดินทางโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง โดยเพื่อนๆสามารถที่ดูในคลิปนี้นะคะ ที่ปุยเคยบอกไปแล้วว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินยังไงได้ได้ราคาถูกนะคะ แล้วก็เวลาที่มาเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็คือควรจะต่อเครื่องบินเนี่ยอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อความปลอดภัย ซึ่งปุยได้เล่าประสบการณ์ไว้ที่คลิปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะที่จะเอามาฝากสำหรับเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวประเทศอังกฤษ แล้วก็อยากแวะไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์ด้วย ประเทศไอร์แลนด์กับประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศที่เป็นเชงเก้นวีซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำวีซ่าต่างหากนะคะ เป็นวีซ่าของประเทศอังกฤษ แล้วก็วีซ่าของประเทศไอร์แลนด์ พูดถึงเชงเก้นวีซ่านะคะ เขาจะมีประเทศที่อยู่ในเชงเก้นวีซ่าเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะคะ ซึ่งประเทศเหล่านี้ได้แก่เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี นะคะ สเปน โปรตุเกส เดนมาร์ก ประเทศพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ ถ้าเราทำเชงเก้นวีซ่าแค่วีซ่าเดียว เราสามารถเดินทางไปได้หลายๆประเทศ แต่ถ้าจะไปประเทศไอร์แลนด์นะคะ ต้องทำวีซ่าของประเทศไอร์แลนด์ต่างหาก ถ้าจะไปประเทศอังกฤษต้องทำวีซ่าของประเทศอังกฤษต่างหาก แต่ปุยมีเทคนิคนะคะสำหรับคนไหนที่ไปประเทศอังกฤษ แล้วอยากไปประเทศไอร์แลนด์ด้วย หรือไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์แล้วอยากแวะไปอังกฤษด้วย เพราะว่าระยะเวลาในการเดินทางระหว่างประเทศไอร์แลนด์กับอังกฤษเนี่ย โดยเครื่องบินแค่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ปุยทำบ่อยๆกับเพื่อนที่มาเยี่ยมปุยที่ประเทศไอร์แลนด์ หรือว่ากับครอบครัวปุยที่มาเยี่ยมปุยที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ก็คือให้เขาเนี่ยทำวีซ่าแค่วีซ่าเดียวก็คือวีซ่าอังกฤษ เราให้เขาเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าวีซ่าของประเทศอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดเราไปผ่านที่ประเทศอังกฤษก่อน เราสามารถใช้วีซ่าอันนี้ค่ะ เดินทางไปเที่ยวต่อที่ประเทศไอร์แลนด์ได้เลย ไม่ต้องทำวีซ่าประเทศไอร์แลนด์นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่ทำวีซ่าประเทศไอร์แลนด์ ไป ที่ประเทศไอร์แลนด์ก่อนแล้วต้องการที่จะเดินทางต่อไปที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะต้องทำวีซ่าสองประเทศนะคะ เพราะวีซ่าของประเทศไอร์แลนด์เนี่ยถ้าเกิดสแตมป์ที่ประเทศไอร์แลนด์ก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าประเทศอังกฤษได้นะคะ ทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เพราะว่าทำวีซ่าประเทศเดียวเนี่ยประหยัดค่าวีซ่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราขอวีซ่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยค่าวีซ่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ และประเทศอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ ค่าวีซ่าของการขอวีซ่าประเทศอังกฤษเนี่ยราคาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขอสองประเทศนะคะ จะแพงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุยแนะนำว่าให้ไปเที่ยวอังกฤษก่อน ขอแค่วีซ่าอังกฤษ สามพันเจ็ดร้อย บาท แล้วใช้วีซ่าที่สแตมป์ผ่านตม.อังกฤษเนี่ยค่ะ บินมาเที่ยวประเทศไอร์แลนด์เลย เราไม่ต้องขอวีซ่าประเทศไอร์แลนด์ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจจะไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์แล้วก็ประเทศอังกฤษนะคะ สามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินได้ถูกๆนะคะ โดยปุยมีเทคนิคเอาไว้จากลิงก์ข้างบนนะคะ สามารถที่จะเปิดดูได้ สำหรับช่วงนี้นะคะ ที่ไอร์แลนด์ก็คือฝนตกอีกแล้วค่ะ จากที่ดูพยากรณ์อากาศเนี่ยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ ก็คือฝนตก ปุยก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาแชร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศไอร์แลนด์นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รับฟัง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อปุยมีคลิปใหม่ๆดีๆมาแชร์ให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ